เที่ยวกันเสร็จแล้วก็คงต้องบอกว่ากลับมาทำงานหาเงินกันต่อครับเพราะว่าหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะปรับขึ้นกันบ้างแต่ที่แน่ๆที่เตรียมตัวที่จะปรับขึ้นแล้วก็คือค่าไฟในงวดสุดท้ายของปีช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคมนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มีการส่งสัญญาณมา
ค่ะ
2-3 เดือนแล้วคุณสิมาคงต้องมาจับตาดูว่าจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ก็ขึ้นแน่ๆนะคะมีการคาดการณ์นะคะคุณผู้ชมว่าค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่า FT เนี่ยค่ะจะมีการปรับขึ้นบางคนเขาคาดการณ์นะคะบอกว่าน่าจะแตะเกือบหน่วยละ5บาทแต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนบางคนอาจจะบอกว่าใช้ไฟน้อยลงนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ประหยัดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามอาจจะต้องวางแผนรับมือเอาไว้ด้วยนะคะแต่ว่าถ้าไปดูร้านค้ารายย่อยค่ะคุณผู้ชมภาคอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะหลายคนก็ออกมาบอกว่ามีความกังวลกับค่าไฟที่จะเพิ่มขึ้นนะคะก็เลยมีการเสนอบอกว่าเป็นไปได้ไหมภาครัฐออกแพ็กเกจสนับสนุนติดตั้งพลังงานทดแทนเพราะ
ครับ
SME ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะยังขาดเงินลงทุนค่ะ อย่างร้านสะดวกซื้อแสดงบิลค่าไฟเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะปรับขึ้นประมาณ 2,000 บาทค่ะจากเดิมเขาจ่ายต่อเดือน 13,000 บาทขยับไปที่ 15,000 บาทเพราะใช้ไฟเยอะตามจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นเครื่องปรับอากาศในร้านเนี่ยมีอยู่2เครื่องนะคะตู้ทำความเย็นแล้วก็สภาพอากาศบอกว่าบางวันอบอ้าวก็เลยต้องใช้เยอะขึ้นอย่างนี้นะคะเจ้าของร้านยอมรับนะคะว่าคิดจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เหมือนกันเพื่อที่จะประหยัดพลังงานประหยัดไฟฟ้าโดยใช้ไฟในช่วงกลางวันแล้วก็ซื้อไฟจากการไฟฟ้าช่วงกลางคืนนะคะแต่ว่าจากการสอบถามผู้ผลิตแล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์บอกว่าต้องใช้เงินลงทุนประมาณ 170,000 ถึง 250,000 บาทขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็พื้นที่ก็จะสามารถประหยัดค่าไฟได้ประมาณ 3,500 ถึง 7,500 บาทต่อเดือนแล้วก็คำนวณดูแล้วน่าจะคืนทุนประมาณ 3-4 ปีซึ่งเขาก็ยอมรับเหมือนกันนะคะว่าการจะติดตั้งเนี่ยใช้เงินลงทุนจำนวนมากในภาวะที่เศรษฐกิจยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ทางร้านก็เลยบอกว่าคิดแล้วคิดอีกค่ะยังไม่กล้าที่จะติดตั้งค่ะ
เพื่อที่จะช่วยทางร้านค้าเรื่องไฟ เพราะว่าไฟมันต้องใช้เยอะตู้เย็นแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยยังชั่งใจ
ยังคิดอยู่ค่ะว่ายังไงแล้วเหมือนว่าเราต้องลงทุนล่วงหน้า ใช่ไหมคะ มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเงินก้อนใหญ่
ส่วนภาคเอกชนอย่างคุณวิสิตลิ้มลือชานายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปไทยออกมายอมรับเลยนะคะว่าปัญหาหลักของผู้ประกอบการรายกลางแล้วก็รายเล็กคือไม่มีเงินลงทุนในการติดตั้งพลังงานทดแทนขณะที่ภาวะเศรษฐกิจกำลังซื้อยังไม่ฟื้นตัวแล้วก็ต้นทุนการเงินก็สูงขึ้นนะคะยิ่งทำให้ SME เนี่ยเข้าถึงเงินกู้ได้ยากด้วยค่ะก็เลยอยากจะให้รัฐบาลค่ะออกแพ็กเกจสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทนยกตัวอย่างอย่างเช่น solar rooftop โดยสนับสนุนให้ผู้ผลิตแล้วก็ผู้ติดตั้งโซล่าบนหลังคาเนี่ยค่ะติดตั้งให้ฟรีก่อนแล้วก็ทยอยเก็บส่วนต่างจากค่าไฟ รวมไปถึงสนับสนุนการเงินเพื่อลงทุนเครื่องจักรใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้สูงขึ้นแล้วก็จะได้ลดค่าไฟลดต้นทุนลงนะคะส่วนค่าไฟที่แพงขึ้นยอมรับนะคะว่าคงทำให้ต้นทุนการผลิตอาหารสูงขึ้นตามไปด้วยโดยเฉพาะอาหารแช่แข็งที่บอกว่าอาจจะเห็นราคาแพงขึ้นแน่นอนนะคะแต่ว่าจะขึ้นมากหรือน้อยแค่ไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงงานด้วยค่ะว่าเขาจะบริหารต้นทุนได้ขนาดไหนนะคะ
พอมีแนวโน้มเรื่องของการปรับขึ้นค่าไฟในช่วงปลายปีนี้
ค่ะ
เอกชนเองก็กังวลจริงๆ นอกจากเอกชน
ค่ะ
ครัวเรือนก็กังวลเหมือนกัน แต่ที่เอกชนเขาค่อนข้างกังวล เพราะว่ามันส่งผลโดยตรงต่อต้นทุนในการผลิต แล้วท้ายที่สุดเนี่ยก็อาจจะต้องมีการผลักภาระในส่วนนี้มาสู่ผู้บริโภคที่ต้องจ่ายนะครับ
ใช่ ค่ะไม่ใช่แค่โรงงานหรือว่าเป็นภาคเอกชนผู้ผลิตนะคะอย่างบ้านเราเหมือนกันถ้าเกิดเราใช้เยอะๆก็จะเป็นการคิดค่าไฟแบบขั้นบันได
อืม
ใช้เยอะก็ยิ่งเสียแพงนะคะแต่ใช้น้อยก็จะประหยัดมากขึ้นสัปดาห์นี้คุณผู้ชมต้องติดตามนะคะคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเตรียมจะประกาศค่าไฟเป็นค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติหรือว่าค่า FT งวดสุดท้ายค่ะคือในเดือนกันยายนถึงธันวาคมคาดว่าค่า FT งวดสุดท้ายเนี่ยจะปรับขึ้นไปอยู่ที่ 93.43 สตางค์ต่อหน่วยเมื่อรวมกับค่าไฟพื้นฐานเนี่ยค่ะค่าไฟฐานจะทำให้ค่าไฟอยู่ที่ 4 บาท 72 สตางค์ต่อหน่วยนะคะก็เกือบๆ 5 บาทอย่างที่บอกไปในช่วงต้นนะคะแต่อีกกระแสก็บอกว่าโหถ้ามันแพงแบบนี้มันก็กระทบกันไปหมดนะคะก็บอกว่าอาจจะมีการทบทวนกันอีกรอบทบทวนให้มีอัตราต่ำที่สุดยึดต้นทุนพลังงานที่มีทิศทางไม่ได้ปรับสูงมากนักมีรายงานนะคะว่ากกพ.เนี่ยอาจจะยึดมติเหมือนเดิมก็คืออยู่ที่ 68.66 สตางค์ต่อหน่วยรออย่างเดียวนะคะรอว่ากกพ.เนี่ยเขาจะเคาะตัวเลขไหนนะคะ
อืม